เป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นกอ
ผมคิดว่าเห็ดหนานี่สิออกคักกว่านี้เนาะ
คักคือแหน่เด้อ <laughs> เกือบเรียนมา
ป๊
ป๊
ได้บ่
าด
าด อุ้ย
งามครับ
อุ้ย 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 เห็ดทำไมดอกใหญ่คักแท้ อุ้ย ป๊าด
ป๊าด
อุ้ย ฝนตกมาใส่เห็ดกระง่ามครับ เห็นจูมลายครับผมห้อมนี่ อุ
ป๊าด
้ย
ดอกเห็ด
ดอกอุ้ยจูมลายครับมันนี้
แม่นครับ
ดอกก็มีแต่ดอกหนาๆครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับผมมาพบกับสมอทั้งดอยเห็ดก่อแดงคือเก่าครับผมมื้อนี้
สวัสดีอีกมื้อหนึงครับผม
เมียนครับผม
บรรยากาศ ว่านก็แห้งอยู่เนาะมื้อนี้ฝนตกครับผมดีใจแห้งครับ
เมียนครับ ตกตั้งแต่คืนครับผมกำลังเศร้ามือเศร้านี่ครับ
แม่นครับ พายุก็เข้ามา สองสามลูกเข้ามาเนาะ
เมียนครับผม
ครับผม
มื้อนี้สมอพาพี่น้องหาเห็ดก่อแดงคือเก่าครับผมปีนดอยแล้วครับมื้อนี้
ครับ
มื้อนี้คลิปไมเดอร์ครับผมคลิปประจำวันที่แปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม
แม่นครับผมไปไปดูมันกับสองบ่าวสิมันทำใดครับผม
ขึ้นมาโฮมแรกก็มาพอแล้วครับผม เพิ่งเครื่องนี่ครับ
ส่งคือสิได้เก็บเห็ดฮอดปีใหม่พุ่นล่ะครับผม
โอ้ยเพราะว่าแล้วกันพายุเข้ามาเรื่อยๆจังซี่ อืมทีละดอกเห็ด
ป๊าด
ดอกจุ่มมันก็ขึ้นมาใหม่เรื่อยครับ ดอกหนึงมา
ใช่
นี่เด็
ดอกจูม
มีแต่จุ่มครับมองนี่
ป๊าด
มีแต่ดอกใหญ่ๆครับผม
งามมื้อนี้งามแฮงครับ
อุ้ยสี่ห้าดอกมันต้นเบ้านี่ ฝนตกมาใส่ดอกกันใหญ่ดอกกันหนาครับ ติดดอกนึง
หาบ่แตกเนาะ วันหาแตกเป็นว่าครับผม
เมียนครับ คือดอกนึงขึ้นดอกนึง ฝนตกมาใส่เห็ดกระง่ามครับ
ไม่ไหวดอก
เน่า
แม่น
ดอกนั้นก็เน่า พุ่นดอกนึง
อ่ะข้างใต้ก็มีครับผม เมื่อกี้แนมบ่เห็น
ดอกใหญ่นึงเนี่ยมันเห็นอยู่ครับมาหัน คุณในดอกนี่ อุ้ย
งามคักเนาะ
ดอกกำลังงามครับ นี่เครื่องนึงครับ
ป๊าด
อ๋อ อุ้ยงามแห้งครับดอกบักใหญ่เลย
แม่น ไปยังเหลืออีกครับผม
ที่น้องฝนก็ต้องโผล่ขึ้นมาใหม่ครับนี่
ใส่เปล่า
พุ่นพุ่นโอ้ยใหญ่เลยผมว่า นี่ นี่แต่ดอกงามๆครับผม พี่บ้า
นี่ครับผมโอ้ย
ตรงนี้
สี่ดอก
ห้าดอก
ใส่แล้วเนาะ
มันได้มั้ง
งาม
ทองขาวอยู่ครับ
เอาไปกินบ้านครับดอกใดบ่งามเนาะ
สามารถจะอบไว้ครับ ดอกงามอยู่บ้าง อยู่บ้างทั้งผิด
กินเด้แดงๆอยู่ผม
ผมจะบ่ได้แต่ว่าดอกนี้
ไม่ได้ หนาวแล้ว
บ่ได้ ขนาดปลูกแรกครับนี่
แม่ที่เต็มตาหน่อยครับผม
เต็มตาครับ
ดอกง่ายแห้ง
มีแต่ดอกกำลังงาครับผม อุ
ป๊าด
้ย
ดอกเห็ด
ดอกงามแห้งครับ
ครับ
สองสามดอกครับผม อืม บ้าเราเลย
สีแดงสดใสงามแห้งครับ
เมียนครับ
โอ้
อุ
ย้
ย
มีความเลย
งามแห้ง ดอกนึง ผมมีเห็นสองจุ่มครับผม
โอ้
อุ้ย
ย
เห็ดทำไมดอกไงครับแก
เรื่องนี้ปะ
อาจจะมีเด้
ลองไปเบิ่งอยู่นี่นี่ หมูนี่หมูใหญ่เติบครับ
อุ้ยเป็นออกนี่ห้องนี้จะเป็นเครื่องตาแบบนี้นี่ แต่ยังไม่ทันเห็น อืมดีแล้วครับขากระเหย้าดอกกระแดงครับนี่
สามดอก
จะได้อีกสองดอกอยู่นั่น บานถึงกระดอกบางไงเนาะ ครับ ดอกอุ้ยจุ่มไรครับมัน
แม่นครับ
เราก็มีแต่ดอกหนาๆครับ
แม่แม่ท่านใดอยากได้ มาไปแกงเด้อครับผม
แม่ครับผม อุ้ย
โอ้
ครับนี่
คักขึ้นเนี่ยเด้อเกือบเรียน
อ่
ปา
มาทัน
า
ด อุ้ย
งามครับงามเนี่ย
โอ้ย
อุ้ย
มังของเอ๋ยมังของเอ๋ย
พี่ครับ
ป้าด
ดู
คือคนแต่ละ
ขากับบังไงแล้วครับนี่ครับ
นี่ป้
เฮ้ย
เออ
าด
ดอกหนาขาใหญ่ครับ
แมนครับ
อ่ะคนดอกเขาเพิ่นแบ่งให้
พี่ครับอีกสองดอก
ดอกงามเลยเนาะ
แมนครับผม
พี่บอยอยู่ห่ม มันก็อยากย่าง
บานหลายเนาะแต่ละหม
แม่นครับ
ดอกที่ได้ปะ
มันบ่ได้ปะบ่ได้ อืมบ่ได้
อืมดอกนี้บ่ได้แต่อยู่ข้างนึง
บ่ได้อยู่ เล่นบ่
นี่ครับ
ได้
เนี่ยแต่ละดอก
โอ้ยมันมีหลายเติบครับ
พี่พี่บ้างนี่ก็พี่ พูดพูดพูด ย้ายไปเลย
ว่าหามีแต่ดอกบานที่งามครับ
เมนครับผม ฝนตกใส่มันกับบานเร็วเนาะ
งามครับ
ได้บ่ดอกนี้
ได้
โอ้คูเหรอ เห็นจูมลายครับผมห้องนี่
ได้จุ
สองดอก
โอ้ย
<laughs> กระเมนตัวเบา
เฮ้ยอีกดอกนึง
โอ้ยมันต้องครับ มา
ใช่
สองดอกกัน ได้บ่เนาะ
อืมได้อยู่บ่ได้
ปวกจัว
เอาให้เป็นเชื้อต่อไปครับ
แม่นครับ อืม ดอกหนาแห้งครับ หลังสีดไว้ครับ นี่ดอกนี้ว่า ใบไม้ติดครับ สองดอก ดอกเดียว
ครับ
ขาเงาแห้ง
นี่ครับดอกนึงไหนบ่ โอ้ เน่าหลายแต่บ่
หลายแห้งเลย
พุ่นน่ะ
พี่กระเน่า โอ้บ่ได้เบิดเลย
โอ้ ดอกบางแง่ขนาดเลยครับผม
แม่นครับ สามสี่ดอกบ่ได้เบิดเลยครับ
อันนี้ป่ะได้อยู่
ได้ดอกเดียว โอ้ย
ไงเนาะ
จุ่มบักไงเลยครับ
เอาที่จับบ่ได้บายโดนนะครับผม
นี่ครับเห็ดเผิงทองคำครับผม อุ้ยดอกงามแห้ง
มาดอกครับผม
ดอกไงแห้งครับ
ป๊าด
อุ้ยนะครับ ดอกใหญ่แห้งครับผม
โอ้เห็นมันปูงามครับ
มันปูใหญ่ครับผม
ได้อยู่
อุ้ยที่เต็มตาแล้วครับ
นี่ว่าเบิ่งดอกนี้ อืมได้อยู่
ขาวอยู่เด้
เต็มตาแล้วครับ
ใส่ใส่นอกมัน
ครับดอกนี้
ได้บ่ ยังแข็งดีอยู่ครับ อืม
งามเนาะ
งามแฮง งามตัวนี้ก็บ่มีแล้วครับ มีดอกเดียวนะผมนะ
แม่น โอ้
อุ้ย
ยเป็นจุ่มเป็นจุ่มเป็นกอ
ผมคิดว่าเห็ดหนานี่สิออกคักกว่านี้เนาะ ขนาดปลายพ้นต้นหนาวครับ
ครับเมื่อวานยังหน้าแตกเนาะ
เมียน ขึ้นมาแล้วบานเลยเหรอขึ้นนี่
ว่าถ้ารอบนอกครับ
บนเขาข้างในครับเมื่อวาน ขึ้นแล้ว อุ้ย กินมันเบิดเลยเดี๋ยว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 
โอ้ดอกงามเลย
กันมาค่าเดียวนี่ตี โอ้โหตัวนี้คูเหรอ ได้อยู่ เห็นดอกร้ายคือว่ากระตามหน่อยเนาะมันนี่ <laughs> เมื่อกี้ว่าเพิ่นสิออกร้ายป่ะนี่เนาะ
แม่นครับ อู้บรรยากาศ ฝนมาแล้วครับผม
ลิ้นไปแล้วรอบนึง
แม่นครับผม
ตอนนี้กำลังคืมมาอีกครับ
ไปสองว่ากะสีลงจากดอยแล้วครับผม นะบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ
แดดมาแป๊บนึงก็คืมมาอีกแล้วก็ตกแดดมาแป๊บนึงก็คืมมาอีกก็ตกครับผม
แม่น ครับ
แล้วแดดยอดมาของสองเบาครับผม
บางมือแดดมือเดียวมันก็หน้าแตกแล้วนะบ้าเนาะ
เมนครับผม
ครับผม ก็ตกลงมาเรื่อยๆอยู่ครับฝน
ห้ามันนี่ เห็นเห็ดมันปูครับผมเดี๋ยวสองดอกครับเห็นมันปูไง
ครับผม
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเมื่อรุ่นจะเป็นยังไงสิออกลายบ่
นะโอ้ยงามคักงามแน่ครับผม
อุ้ยมันที่ล่ะ
อาดเห็ดก่อ
ขาเป็นขาดอกเป็นดอกครับผม
แม่นครับผม
ดอกไงขาไงแห้งครับ
อืม อันนี้ก็จูมเนาะ
แมนครับผม
ทั้งจุ่มทั้งบานครับผม สุดยอด โอ้ยจุ่มนี่ไง
จุ่มไงแห้งครับ
ถ้าแม่แม่ท่านใดพี่พี่ท่านใดสนใจเห็ดกอเด้อครับผมก่อนสองบ่าวสิกลับบ้านครับผม
แมนครับ
กะทักเข้ามาหาได้ครับผมครับก่อนสิเบิด เห็ดกอเนาะ
แมนครับ
ครับผม
ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงสุดท้ายของปีแล้วครับผมที่เห็ดสีออกครับผม
แม่น ครับ
คือปลายเดือนนี้ก็เริ่มสิบ่มีแล้วครับ
ครับ นี่อยากได้เห็ดตัวนี้
เห็นดอกเดียวเห็นเผิง
จักหน่อยน่าจะเอาหลายเนาะ
แมนครับเพื่อนเอาเอาในจังหน่อยนี่
ถ้าเพิ่นหนาวหนาวจังไงครับผม
แมนครับ
นี่ล่ะความมันครับผมมา สำบากะได้ความมันมาฝากพี่น้องสองตาเนาะ
แมนครับผม
ครับผม
นี่ครับอุ้ยดอกใหญ่ดอกหนาแห้งครับไงขาก็ยาวๆครับผม
ครับ แกงกะหวานเนาะ
แมน
ประเทศจีนมารับไปสื่อตุนใส่เนื้อเนาะ
มารับไปซื้อ
<laughs> ว่าพี่มารับสื่อครับผม
แมนครับผม
<laughs> มารับสื่อไปตุนใส่
ใส่ไก่
ใส่เนื้อเนาะใส่เป็นยาจีนครับผม
แมน แมนครับผม นี่นะครับหมานหลายแห้งครับมือนี้
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่งกับบ่าวต้นก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่เข้ามาร่วมเดินทาง มากดไลค์กดแชร์มาคอมเมนต์พูดคุยกับสองบ่าวครับผมตั้งแต่ต้นคลิปจนฮอดจบคลิปครับผม
แมนครับผม แมนครับสำหรับก็ได้ไปใส่ครับผมเขาไปหาเห็ดคือเก่าครับ หาเห็ดก่อแดง มือนี้ได้ดอกหนึงครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่ามือรุ่นมือต่อไปจะได้หลายปานใดครับผม
มือรุ่นนะครับ ต่างคนต่างรั่วครับผม
ครับผมเอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไว้พบกันคลิปไหนคลิปใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวต้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ฮักเดี๋ยวหน่อยฮักนานๆเด้อครับผม
ไปฝากไปด้วยผลงานงามๆครับผม
แมนครับผม
ไปจะพอกันไหมครับผม